เฮ้ย happy birthday ย้อนหลังพ่อ
เออ
เอ้ยของอยากได้ ลองแกะดู สวยไหม
อืม
ของแท้ของแท้นี่ใส่ทำงานได้ ไม่ต้องกลัวกันน้ำรับประกันหนึ่งปี เดินตั้งต้องไม่ต้องตั้งเวลาตรงมาแล้ว
นี่อะไรใบ
ไอใบประกันเขาเก็บไว้ เดี๋ยวเวลาเผื่อมีปัญหาอะไรมันสั่งมันเคลมได้ ราคาสองพันกว่าบาท แต่ว่ามันลดมันลดราคาไง ลองแกะดูแกะดู ชอบไหม แกะดูก่อน
มันก็ใส่ได้แหละ
วัดมือไปแล้วใส่ได้ ไม่ต้องตัดหรอก
ที่ตัดยังไง
แกะเลย
โอ้อย่างโก้เลยเว้ยอืม
ใช่ไหมกันน้ำมันอันนี้คาซิโอของแท้ของที่ไม่รู้ว่าพ่อ เมื่อก่อนใช่ของอะไรกัน แต่นี่มันได้อยู่
โอ้ยนั่นมันราคาที่สั่งอ๋อโชคมันสั่งให้มันเป็นสีทองโอ้ ลืม
อันนี้อันอันนี้
ไม่ชอบเลยสีทอง
ไอ้ไอ้แคทก็จะให้เอาสีทอง แต่ที่ว่าเนี่ยพ่อกูไม่เคยใส่เอาแบบนี้ดีกว่าวะ
โอ้ ใส่แล้วมันมันมัน
ตอนแรกจะเอาแบบเป็นตัวเลขหมดเลยเนี่ยแต่ว่ากลัวไม่ค่อยคลาสสิกเลยเอาแบบเก่าๆมา มันมีหลายแบบอยู่
ที่แรกว่าแม่มึงจะเอาไอ้ที่แรกแม่
มีดมีดมีดตัด
แม่มึงจะให้ซื้อแค่ตรงนี้แหละมันมีอยู่ในโทรศัพท์
อันนี้ อันนี้พ่อใส่ตลอดแล้วพ่อไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ขึ้นสนิมหรือว่าจะกันน้ำเขามันกันน้ำเขาอยู่แล้ว
มันก็ใส่ได้แหละเออไว้ดูพอดีเลยแหละ
ไหนลองใส่ดู ได้ไหมพอดีมือไหม
อืม
ได้ไหม
ได้
โอ้แจ๋วเลย happy birthday ย้อนหลังพ่อ
เออ
<laughs> พระท่าเลย ไหนขอเก็บคลิปไปดู